โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง DelJR กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาจัดทีมนะผมฟูลบอลทองเล่นกับ FC นะเล่นกับคนดูนี่ครับ วันนี้เรามากับแผนของเป๊ปกวาดิโอล่านะครับเอลโรมัน ก็ผมปั๊มอัพทุกตัวแล้วก็ปั๊มค่าแฟมมาแล้วโกครับเราจะใช้เป็นโอนาน่านะครับผมแบ็กซ้ายขวาครับแฟกลอเมนดี้กับอาคราฟาคิมีเซนเตอร์นะครับผมลูคัสเอนันเดสกับรูเบนดิอาสกองกลาง2ตัวนะครับเราใช้เป็นเวสตันแมคเคนนี่นะกับฟลอเรนนอยเฮาส์เนี่ยตัวนี้มีข่าวกับลิเวอร์พูลด้วย แล้วก็กลางรุกนะครับผมเมสันเมาส์ซ้ายขวานะผมจากลิเวอร์พูลกับยูเวนตุสโชตาแล้วก็เฟเดริโกเคียซ่าครับส่วนกองหน้าจะเป็นอันเดรซิลวานะครับเรามาดูสำรองกันบ้างครับ ก็สำรองทัพ7ตัวก็จะมีแทมมี่อับราฮัมนะครับผมราฟาซิลวา แล้วก็อเล็กออกเลตแชมเบอร์เลนนะครับช่างเชื่อม ฮาเมสรอดดิเกวสนะครับผม แบ็คขวาซ้ายเจากันเซโลแล้วก็จูนิเฟอร์โปนะครับแล้วก็โกเป็นอูไนซิมอนนั่นเองครับผมอูไนซิมอนหรืออูไนซิมงนั่นแหละ โอเคครับก็เขาน่าจะสร้างรอแล้วก็เดี๋ยวเราไป ดูกันในเกมเลยนะครับ มาครับเดี๋ยวเรากดเข้า friend match กันเลยนะครับผมก็ เขาน่าจะสร้างรอเรานานแล้วแหละจากที่เมื่อกี้ผมก็ <laughs> ไปดูนะว่าใช้ตัวไหนบ้าง ก็สำหรับบอลทองผมมองว่าหลายๆตัวมันก็โหดเท่าๆบอลดำเลยนะทุกคนคือบางทีเราจะดูแค่ค่าพลังไม่ได้ครับ บางทีมันจะมีค่าพลังของ AI ที่มันซ่อนอยู่ในตัวมันนะว่าแบบบางตัวเล่นฉลาดบางตัวเล่นโง่อะไรแบบนี้แต่แบบบอลทองมันก็เล่นสนุกดีครับแต่ว่านี่นะ ข้อเสียของมันนะครับโอ้โหหัวตกกันละนาว แหมถ้าเป็น best player พวกนี้แหละครับแต่ถ้าเป็นตำนานกับไอคอนเนี่ยหัวมันจะไม่ตกเลยนะทุกคน เดี๋ยวช่างเชื่อมครับช่างเชื่อมลงมาแทน โอ้แล้วปีกขวาสำรองผมไม่มีด้วยทุกคน เวลาจะหมดเดี๋ยวเราตั้งเวลาก่อนนะครับ8 นาทีจุดโทษนะครับตามเวลาปกติเนี่ย ก็สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้เกมนี้เนี่ย ปรับแก้หน่อยก็ ในเกี่ยวกับ friend match ผมว่าอยากให้มันมีโหมดโดนจุดโทษมานะอันนี้น่าจะสนุกมากๆถ้าสมมติมันปรับเข้ามาได้นะครับใน เวอร์ชัน2022 ที่จะอัพในช่วงปลายปีนี้นะ เพราะว่ามันน่าจะมีหลายอย่างอัพเข้ามานะเราจะเปลี่ยนจาก PES โคนามิเป็น eFootball นะก็เดี๋ยวเขาน่าจะมีประกาศมาอีกทีนะครับ แต่ผมถือว่าเป็นการเปลี่ยนค่อนข้างที่จะครั้งใหญ่นะครับทุกคน โอเคครับผมเข้ามาในสีเสื้อเชลซีนะครับเดี๋ยวเราดูทีมเขาก่อนนะผม 4-3-3 นะผมแกเรตเซาเกต แต่เป็นแผนเก่านะครับผมแผนล่าสุดนี้น่าจะเป็น ของยูโรใช่ไหมทุกคนหลัง5นะถ้าผมจำไม่ผิด ครับเรามากับชุดเสื้อบาร์เซโลนานะผมครึ่งแรกบุกจากซ้ายไปขวาเราที่เขียวครับแมคคินี่มาที่ซิวา ดึงล้อผมมาที่โชต้าแหมโดนแต่ยังได้ครับมาที่อัคราฮาคิมี่เติมขึ้นมาแล้วครับ ฮาคิมี่ควบแล้วไหลโอ้โหจะทะลุให้โชต้าแต่แหมผิดช่องนะครับหลุดไปที่เดวิส เขาโอ้โหกระตุกกระตุก <laughs> สงสัยเน็ตเขาจะกระตุกนะครับผมตอเลสมาที่แรดฟอร์ดหักเข้ากลางก็ติดนอยเฮาส์ครับ มาที่ลูกาเซนองเดส เวสตันนะผม ออกเลตเชมเบอร์เลนขึ้นหน้าไปครับซิวาออกกลับซ้ายเคียซ่าแปะคืนไปที่ซิวาลูกนี้ซิวาบีบโอ้โหเอ้าแล้ว แม่โอ้โหกระตุกกระตุก ไม่ดูเหมือนเน็ตเขาจะกระตุกนิดหน่อยนะครับ แต่ลูเบนดิอาสก็แย่งไปได้ครับคีแรนทีนี่เขาจับคีแรนทีนี่บีนฝั่งขวาเนี่ย โอ้กระตุกครับผม เมนดี้โอ้โหเมนดี้เราทำออกไปเลยนะจังหวะนี้กระตุก เหมือนเน็ตจะกระตุกนะครับของ น้องเขาน่าจะกระตุกนิดหน่อยเอาลูกนี้ฟอร์เรียนเราดักไว้ได้ครับผมมาที่โชต้าอันเดซิวาโชต้าซิวาครับผมโชต้าไปแล้วซิวาทะลุช่องครับโชต้า วิ่งมาเอ้าโกงมาออกมาทำไมครับ1-0นะอย่างนี้ <laughs> แม่ฟอร์เรียน อันเดซิวานะเล่นชิ่งกับโชต้า 1-2 1-2 นะแล้วสุดท้ายโกเขาบีบออกมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับ นำก่อนนะผม1-0จากดิโอโก้โชต้าทีที่10ครับ จังหวะนี้อ้าวเขาบุกขึ้นพลาดครับโชต้าดักขึ้นมาได้ ฮาคิมี่ครับคืนมาที่ลูกาสเอนเดสแมคเคนนี่ครับผมออกเลตออกซ้ายไปที่แฟกลอนเมนดี้ลงยับเติมขึ้นมาแล้วเมนดี้มาที่เคียซ่าเอ้าผมเดี๋ยวนะ โอ้โหอันเดล ผมจับโชต้ากับเคียซ่ายืนผิดฝั่งแล้วเนี่ย เคียซ่าครับมาที่เมนดี้เคียซ่าครั้งนึงครับผมหน้าเติมเลยครับเติมไปแล้วอันเดซิวาลูกนี้พลิกโอ้ทำออกไปเอง วาเชกเชดนี่ครับผมบอลเปิดจากประตูของเขา มาที่รูเบนดิอาสครับ ขึ้นทางกราบซ้ายที่อลอนโซเดวิส เอ้าลูกนี้ก็ติดโชต้าผมบอลมาที่อันเดซิวาลูกนี้จับมาที่เคียซ่าครับโล่งๆเคียซ่าลูกนี้โอ้โหจบแล้ว <laughs> เนี่ยมันหลุดแล้วมันหันพอหันหลังกลับยิงนะคือรู้ชะตากรรมเลยนะทุกคนในเกมเนี้ย มันจะยิงไปสเปบสปะมั่วซั่วเหมือนนักบอลอบต. เชดนี่ครับเล่นสั้นมาที่ลูเบนดิอาส ขึ้นที่โจชัวครับเอ้าเราดักได้อีกครั้งนึงครับผมอันเดซิวาโชต้าโอ้โหถ้าผ่านนี้น่าจะหลุดเลยนะ เอาหลุดมาครับเคียซ่าแปะเข้าในโล่งๆเรียบร้อย2-0นะครับจากอันเดซิวา ให้เป็นจังหวะผิดพลาดของเขาด้วยนะครับแล้วเราตัดบอลได้ เอา20 นาทีผ่านนะผมจะนำ2-0แล้วนะ นี่ครับเล่นรับบ้างครับแรดฟอร์ด ลูกนี้ครับเขาปาครับมาที่คีเลนเอ็มบัปเป้โอ้โหกองหลังเรา กันไม่อยู่เลย เอาเขาก็ไล่มา แหมถือว่าทันควันนะผม23นาทีซัดกันไป3ลูกแล้ว ซิวา มาที่คีเอซ่า โชต้าผม ขึ้นมาที่แมคเคนนี่แหมจังหวะนี้เติมสูงนะแต่ติดมารินี่แล้วเขาสวนโอ้โหแล้ว โอ้โหตอเลสโอ้โห หลุดยาวช่วยพี่ด้วยโอ้นั้นน่าโอ้ยเอาเข้าไม่เข้าโอ้โห เขามาตามซ้ำได้นะจังหวะนี้แม่ คือโอ้โหตอเลสควบทีเดียวมันไม่อยู่จริงๆนะทุกคนกองหลัง เอาไปเก็บบุกคนละไม้ครับ 2-2 แล้วนะทุกคนโหเขายิงทีเดียว2ลูกเหมือนกันครับซิวา มาที่แชมเบอร์เลนลูกนี้ครับอันเดซิวาอีกครั้งหนึ่งโอ้โหติดนะครับโจชัวคิมิชลูกนี้ครับคิมิชขึ้นหน้าไปที่เอ็มบัปเป้ ครับกับตอเลส ครับผมทะลุไปที่เอ็มบัปเป้ลูกนี้ครับเราเอาเอร์นันเดสจากเข้าในครับเอ้ยเอากองหลังเอาโอ้โห เซนเตอร์แบ็กกับโอ้โหแบ็กมัน ทุกคนมันเหมือนจะเข้าแล้วมันก็ไม่เข้า เอาผมโดน10นาที3ลูกรวดครับ นาทีที่21อันเดซิวาผมยิง 2-0 อยู่เลยนะโอ้30ผมโดน 3-2 ครับ ดูจอนี้มาครับฮาคิมิเปิดเข้าไปเคลียร์ซากโล่งๆโอ้โห แม่นี่หัวเลยครับเนี่ย <laughs> โล่งๆเอ้าแต่ว่าหลังได้เตะมุมครับแสดงว่าน่าจะติดหัวฝั่งตรงข้ามนะโอ้โหเตะแต่ละคน84นี่คือดีสุดแล้วใช่ไหม น้อยเฮาครับผมเปิดเข้าไปแมคเคนนี่ยิงโอ้โหยิงผ่านๆเข้าไปครับแต่ว่า ยังติดผู้รักษาประตูนะครับ โหจนถึงตอนนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนฝั่งเคียซ่ากับโชต้าเลยนะ <laughs> ผมลืม ลูกนี้เขาควบขึ้นมาก็ติดครับผมลูกาสเซนันเดส นอยเฮาส์แชมเบอร์เลนครับโชต้า ขึ้นหน้ามาครับผม 4-5 ตัวคืนมาที่ออกเลต ออกซ้ายโล่งครับผมเคียซ่าลูกนี้ครับตรงกลางโล่งเคียซ่าเปิดเข้าไปโอ้โห นี่เปิดเข้าหัวหรือว่าเปิดเข้ามือโกครับ กำลังจะเข้าสู่ทีที่40นะผมฝั่งตรงข้ามลุกขึ้นมาเอ็มบัปเป้โอ้โหเรายังดักไว้ได้ครับ แหมไม่นับเป็นลูกจ่ายแล้วครับเนี่ย <laughs> คือแล้วโกรับนะ เราขึ้นเกมครั้งนึงครับผมมาทางกลับขวาฟอร์เรนนอยเฮาส์โชต้าครับโอ้โหจับบอลสูงแล้วบอลเล่อย่างนี้ก็เสียดีครับ เล่นเกมรับบ้างครับผมลูกนี้โอ้โหดีนะเอ้าโอ้โหเกือบ แม่กองหลังแล้ว โอ้โห กันจริงๆนะแต่ละตัว มาที่ออกเลยครับ โชต้าแปะคืนมาก่อนโอ้โหจังหวะนี้ล้ำหน้าแล้วถ้าไม่ล้ำนี่สวยเลยนะครับแปะคืนแล้วฝั่งขวาเหมือนจะมีอาคาพาคิมี่ครับวิ่ง ทำเกมขึ้นไปแล้วนะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนฝั่งก่อนนี่ไงทุกคน ผมจับมายืนผิดฝั่งจริงด้วย น่าจะเป็นตอนที่ผมสลับ3แดนหน้าเลยครับแต่ว่าลืมสลับกลับนะโหสำรองผมก็ไว้ใจใครไม่ได้สักคนเดี๋ยวเรามาอับบาฮัมกันมั่งครับ แคมมี่นะทุกคนเราให้ ลาฟาซิวานะครับเอ้ยไม่ใช่ลาฟาดิทุกคนอันเดซิวานะ1ประตู1แอสซิสต์แล้วออกไปพักก่อนนะครับ ส่งแทมมี่ลงมานะครับ ก็ น่าจะหมดครึ่งแรกแล้วครับเหลือแค่ประมาณเวลา โฟเดนนี่ครับโทรลาบาดเจ็บ2ดีครับเป็นเกมบุกฝั่งตรงข้ามครับขึ้นไปที่เอ็มบัปเป้ตวัดมาลูกนี้เรายังเคลียร์ไว้ได้ครับเอ้าโอนาน่าโอ้โห เล่นเสี่ยงครับทุกคนจังหวะนี้แต่ว่า อย่างดีครับแต่ว่าเราติดอีกครั้งหนึ่งครับผมน่าจะเป็นช็อตสุดท้ายเอ็มบัปเป้ลูกนี้ก็ออกไปครับ จบครึ่งแรกนะผม20นาทีแรกเรานำเขาไป 2-0 30 นาทีครับเราโดนเขานำ 2-3 สุดยอดจริงๆนะผมลูคัสเซเดสกับลูเบนดิอาส ก็แผนเขา 4-3-3 นะผมมองว่า 4-3-3 มันหลายคนอาจจะถนัดแต่ผมไม่ถนัดนะทุกคนคือเล่นได้ครับก็เล่นได้แต่ว่าผมรู้สึกว่า 4-2-1-3 มันจะดีกว่านะ เพราะว่า 4-2-1-3 กับ 4-3-3 เนี่ยมันต่างที่กองกลางใช่ไหมครับแล้ว 4-2-1-3 เนี่ยผมรู้สึกมันมีมิติที่กองกลางมากกว่านะมันแบบมีเติมเกมรุกแล้วดูจังหวะนี้ก่อนครับเอ็มบัปเป้เรา แหมยังแก้ตัวได้ครับลูคัส ออกเลตครับผมขึ้นหน้าไปก็ติดโยชัวคิมินะครับจังหวะนี้ มาดินี่เล่นกับดิอาซครับเดวิสเอ้าจับสูงครับเคียซ่าเราแต่เคียซ่าเราก็พลาดเหมือนกันครับ แรดฟอร์ดครับผมลูกนี้แทงมาที่ตอเรสครับตอเรสพลิกหลบลูกัสแล้วพลิกหวดลูกนี้ โอ้โหมันเอาไม่อยู่จริง แม่เอาเริ่มฉีกไปใหญ่แล้วผม2-4แล้วแต่ว่าเกมยังไม่จบนะผมอย่าเพิ่งนับศพลูกบอล โชต้าครับขึ้นหน้าไปที่อับราฮัม มาที่โชต้าผมอับราฮัมโล่งๆโชต้าเล่นกับอับราฮัมลูกนี้วิ่งมาแล้วซัดด้วยซ้ายเอาชนเสาแล้ว อ้าวยังได้ครับเราไล่เป็น3-4นะครับ จากจอที่อับราฮัมครับผมเล่นกับดิโอโก้โชต้าแล้วหลุดเข้าไปยิง แหมมันชนเสาแล้วเด้งเข้านะ เอาแต่ก่อนอื่นเราต้องดูก่อนนะว่าจะเสียลูกไหมตอเรสโอ้โห ไม่ต้องพูดแล้วว่าจะเสียไม่เสียหลุดมาอย่างนี้ แล้วกองหลังผมโอ้โหเหมือนวิ่งสวนทางกับเขาครับเหมือนเป็นแบบถนนสองเลนนะ เอาแต่ว่าเวลาไม่หมดครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะผม3-5โชต้ามาที่แมคเคนนี่ครับผมมาที่อับราฮัมอับราฮัมพลิกอับราฮัมเข้าขวาหวดโอ้โห ยังติดประตูไม่แน่ใจว่าเป็นติโบกูตัวหรือเปล่านะครับ แต่เราได้เป็นเตะมุมอยู่ครับลูกนี้ นอยเฮาส์ครับผมเปิดก้อยๆเข้าไปลูกนี้โอ้โหติดแรดฟอร์ดครับ แล้วโอ้โหเขาเก็บบอลได้ด้วยครับโยชัว หวดขึ้นหน้ามาอ้าวเตรียมหลุดแล้วครับตอเรส อย่างนี้ตอเรสหลุดมาโอนาน่าช่วยด้วยโอนันโอ้โห ยังทันอยู่นะครับสูตรเอาโกงมาไว้นะบางจังหวะถ้าเขาหลุดเดี่ยวออกมาเนี่ยเราลากโกงมาเลยก็ได้ครับคือ เขาอาจจะตกใจนะอย่างเงี้ย บางจังหวะนะครับได้แค่บางจังหวะเลยถ้าออกมาแล้วพลาดก็โดนชิปข้ามหัวแบบน่าอายไปครับโอ้โหตอเรส แม่มันจะผ่านกันทุกคนเลยหรือไงครับ เอาเป็นการสุขภาพของเราบ้างครับออกเลตแชมเบอร์เลน มาที่อับราฮัมครับขวาโล่งครับผมเคียซ่าคือมาที่แทมมี่ครั้งนึงครับผมแทมมี่อับราฮัมลูกนี้โอ้โหเอาแล้ว ลูกนี้โอ้ยโอเค ยังได้อยู่นะแม่จังหวะนี้ แม่จะจังหวะเบิ้ลกับเฟเดริโก เคียซ่านะครับแล้วหลุดไปแม่2 จิต 2ใจนะแต่ว่ายังดีนะครับบอลมันน่าจะลอดขานะแล้วยังตามไปซ้ำได้ครับเอาไล่เป็น4-5นะครับ แมคเคนนี่ ขึ้นมาลูกนี้ก็ติดโจชัวคิมิดนะผม โยโก้โชต้า ออกข้างครับเมนดี้คือเมนดี้โชต้าอีกครั้งแมคเคนนี่ครับผม เข้าโอ้โหเข้ากลางพลิกอย่างนี้ก็ เสียครับผมเอ้าอาคิมี่เรายังดักไว้ได้ครับ มาที่รูเบนดิอาสแมคเคนนี่ครับผมออกเลต เข้าสู่ที่70แล้วนะผมเหลือประมาณ20นาทีโอ้โหตัวนี้เนี่ยเบิ้ลถ้าเบิ้ลถึงออกเลตเราเบิ้ลคืนนี้น่าจะหลุดเลยนะครับแทมมี่อับราฮัม เจอราร์ดครับออกซ้ายมาที่มาคัสแรชฟอร์ด ขึ้นหน้ามาลูกนี้เอ้าดิบันยัตคุณหนีไปไหนเนี่ย โอ้โหผมตกใจเลยนะจังหวะเมื่อกี้อยู่ๆมันก็ทวนอะไรของมันเนี่ยอยู่ๆมันกันอยู่แล้วมันก็ กระดึบหนี <laughs> เอามาดูเกมบุกแล้วมั้งครับโชต้าโอ้โห โชต้าไปปล่อยบอลนะแล้วตอนนี้ต้องคืนก่อน โหคืนแล้วเสียเลยครับเมื่อกี้โหถ้าไม่ปล่อยนะเหมือนจะมีตัวทำทางขึ้นไปแล้วนะแม่จะเป็นแมคเคนนี่หรือเปล่า ถ้าไม่ปล่อยนี่น่าจะแปะคืนแล้วหลุดเลยนะ ออกเลตครับอ้าวออกเลตยังไปแซะได้ครับผม เมียตามอยู่1ลูกนะครับเลยประมาณ10นาทีเอ็มปาเป้ลูกนี้พลิกหลบปั๊บตอเลสเอ้าแล้วยังติดตัวเราแต่ว่าเขาก็ยังเก็บไปได้ครับ แต่เคนี่เขาแหมจ่ายไม่แม่นนะเป็นบอลทุ่มของเราครับ ต้องเน้นๆแล้วผมเลข10นาทีอย่างน้อยต้องอีก1ลูกครับถ้าอยากยื้อไปจุดโทษ ก็ถ้า90นาทีก็จุดโทษเลยนะไม่มีต่อเวลาเพราะไม่ได้ตั้งไว้ อับราฮัมแหมลูกนี้ก็ติดครับ บักเจอครับผมขึ้นมาที่ปาเป้แต่ว่า เราตัดไปได้ครับแมคเคนนี่มาที่โชต้า ขึ้นหน้าไปครับอับราฮัมโอ้โหติดโรเบนดิอาสครับ แหมเวลาก็เหลือน้อยลงทุกทีครับเชนนี่เทียนี่ครับเอ้าขึ้นหน้ามาลูกนี้เอ้าคิมิดเขาพลาดครับอับราฮัมลูกนี้มาที่เคียซ่าครับหลบโรเบนดิอาสไม่ได้เคียซ่ายิงไปโอ้โหกดเสา2เข้าเสา1แม่แต่ยังได้ประตูเหมือนกันนะครับเอาเราตีเสมอแล้วเป็น5-5นาที86นะครับแต่ก่อนอื่นใดครับเราต้องรับแน่นๆไว้ก่อนครับเอาสวยครับเราตัดมาได้เรารับแน่นๆแล้วเราสวนคมๆครับอับราฮัมเคียซ่ามาที่อับราฮัมโชต้านี้เติมไปแล้วผมโชต้าลูกนี้หลุดไปหักขวายิงขวาเรียบร้อยครับ8ประตูเอ้ย6-5แล้วผมนาทีที่88แม่เรามาเบิ้ล2ประตูรวดท้ายเกมนะครับ โหเราแซงนำแล้วครับอย่างนี้เราไม่น่าจะแพ้ในเวลาแล้วนะถ้าเขายิงอีกลูกนึงก็ น่าจะต่อจุดโทษครับแต่ก่อนอื่นใดครับเราต้องกันให้ได้ก่อนนะครับ หลุดมาที่แรดฟอร์ดครับลูกนี้เตะเข้าไปติดลูเบนดิอาสเราดักไว้ได้ครับแต่โอ้โหออกเลตแล้วไปหม่งให้โฟเดนครับขึ้นมาที่ตอเลตโอ้โห super save โอนาน่าครับ แล้วลูกนี้ยังไงออกเลตครับขึ้นหน้าไปเอ้าติดคิมิดโหทดเวลา3นาทีครับน่าจะเป็น action สุดท้ายตอเลตโอ้โห แหมน่าจะโอ้โหแล้วดูท่าอยู่ <laughs> อย่างกับบาส โหน่าจะจบแล้วนะโอ้ยเรา เฉือนชนะไปอย่างสุดมันเลยครับเกมนี้6-5นะแหมมันมากๆครับตานี้ แม่เดี๋ยวพลิกเดี๋ยวผมแซงเดี๋ยวเขาเสมอพลิกนำแล้วโอ้โห เขายิง3ลูกรวดเราก็ยิงคืน 2-3 ลูกรวดเหมือนกันนะแม่ตานี้ เอาละครั้งอะไรครับนี่ดำๆโอ้แต่แม่ ผมนำเขา 2-0 แล้วโอ้โหครึ่งแรกผมโดนเขานำ 3-2 ครึ่งหลังพลิกชนะ 6-5 โคตรมันเลยนะตอนนี้ ยิง10เข้ากรอบ7เหมือนกันนะครับผมเราคอมบอลไป 60% จ่ายสำเร็จไป 83 นะครับ แหมเซฟไป3ครั้งเท่ากันนะ2ทีม นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูแมตช์อีเวนต์นะครับนี่ครับเรานำก่อนจากโชต้านะครับแล้วก็อันเดซิวา 2-0 นะครับก่อนนี้เขาจะมาหวด3ลูกรวดนะครับจากปาเป้ตอเรสแล้วก็มาคัสแรชฟอร์ดนะครับผมกลายเป็น2-3เนี่ยทุกคน แล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นั้นนะครับ ครึ่งหลังไม่พอนะครับตอเรสมาเบิ้ลเป็น 2-4 นะก่อนที่ แทมมี่อับราฮัมนะครับผม super sub ของเราจะมาไล่เป็น 3-4 แต่โอ้โห2ทีหลังจากนั้นนะครับตอเรสก็เพิ่มอีกสกอร์เป็น 3-5 สุดท้ายเรามาเบิ้ล3ลูกรวดนะผมจากแทมมี่คีเอซ่าแล้วก็โชต้านะครับ3ประสานแดนหน้า กลายเป็น 4-5-5-5 แล้วก็ประตูชัยครับผมเดียโก้โชต้า6-5นะครับ นี่ครับอับราฮัมนะผม super sub ยิง2 assist 2อันเดซิวานะครับยิง1 assist 1ที่เราเปลี่ยนออกไปตั้งแต่ท้ายครึ่งแรกนะ แล้วก็โชต้านะครับยิง2 assist 1แล้วก็ปีกขวาของเรานะโหซ้ายขวาเราสลับกันมั่วครับปีกขวาเฟเดริโกเคียซ่ายิง1 assist 1ครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนแล้วต่อมาอุ้ยถ้าตัวที่ดีสุดต่อมาไม่ทำเลยแสดงว่า อุ้ยตอนนี้ยิง assist เรา3ภาษาหน้าอย่างเดียวเลยนะครับอันเดซิวาแทมมี่โชตาเคียซ่าครับเดี๋ยวมาดูไฮไลท์กันบ้างครับนี่ครับ ลูกแรกครับผมเล่นแล้วดูโกเขาบีบออกมาแล้วโล่งๆเลยครับ เนี่ยเป็นลูกที่นำ1-0นะผมจากเดโก้โชตาเอ้าแล้วทำไมมันตัดมาครึ่งหลังครับ53นี่จะเป็นลูก 3-4นะผมเนี่ยครับอับราฮัม ยิงเข้าไปครับ ไล่มาให้เราครับ 3-4 ไม่ก็ 3-5 นะครับลูกนี้ทำไมไฮไลท์มันตัดอย่างเงี้ยเนี่ย ก่อนนี้ครับเฟอร์โรตอเรสนะผมเขาจะบีบว่าเป็น3-5นะผมหลังจาก2ดีที่เรายิงโอ้โห ดูครับฉีกหนีกองหลังเราโอ้โหเละเป็นขี้เลยครับก่อนที่จังหวะนี้ครับผมอับราฮัมจะรับจากเกียซ่ายิงไปลูกนี้โอ้โหยังโชคดีนะผมที่อับราฮัมเรายังตามมาเก็บบอลได้ครับเราซ้ำเข้าไปกลายเป็น4-5ก่อนที่จังหวะนี้ครับเขาจะออกบอลพลาดนะผม เราขึ้นมาที่ เคียซ่าครับผมแล้วโอ้โหผมจำได้นะลูกที่ผมกดเสา2ยิงเข้าเสา1ครับดีดเข้าไป ผ่านมือโกแวบก่อนที่ประตูใช้ครับผมแทมมี่เคียซ่ากับนี่แทมมี่แล้วโชต้าวิ่งทำทางครับผมหักเข้าขวาแล้วแปเน้นๆเข้าไป กลายเป็นประตูชัยของเรานะ6-5ลูกนี้ นี่ครับ3ประสานหน้าครับโอ้โห ทีมเวิร์กจัดๆนะผมลูกนี้ เนี่ยหักเข้าขวาแล้วแปด้วยขวาเน้นๆเข้าไปครับผม ก็ เนี่ยครับก็ประมาณนี้นะผมโหแต่มันจริงครับผมตอนนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วถ้าอยากให้ทำคลิปแนวไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้ครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ